เรามองไงดีไหม
ไม่ดี
อยากจะฝากถึงคนอื่นไงบ้างไอ้ที่ทำแบบนี้ไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขโมยหรือยาเสพติดอ่ะ
อย่าทำเลยครับ
เพราะอะไร
มันไม่ดีก็จะเป็นแบบนี้
เป็นแบบไหนล่ะอธิบายหน่อยเดี๋ยว
ก็ต้องรับชดใช้กรรมแบบนี้
เรารับสภาพตัวเองนะว่าทำจริงนะครับ
คือพฤติกรรมของเขาเนี่ยก่อเหตุลักแบตเตอรี่ รถเป็นรถยนต์หรือว่าเป็นรถอะไร
เคยเป็นรถบรรทุก6 ล้อตู้ทึบนะครับเพราะเขาเคยขับรถแบบนี้มาก่อนแล้วแบตเตอรี่ แล้วแบตเตอรี่ที่อยู่นอกรถเข้าใจไหมครับมันไม่ได้อยู่เขาจะเป็นกระโปรงกระบะที่อยู่ใต้ฝากระโปรงเนี่ยมันเขาทำไม่ได้อันนี้อาศัยว่าง่ายๆเสร็จแล้วใช้กุญแจจากไหน มีอยู่แล้ว
กุญแจก็เหมือนกุญแจที่ว่ามากับรถแล้วก็นะครับ
ก็ถอดแบตเลยแล้วก็ยกเลย
พฤติกรรมของเขานี่ลักในหลายท้องที่
ลักตั้งแต่คือจะมีถ้าได้ตอนนี้เฉพาะตอนนี้นะครับมี3พื้นที่นะครับก็คือมีหนองแค นะครับปากคลองรังสิตแล้วก็พื้นที่ของหลวงนะครับที่นี่เลยนะครับ หลักๆตอนนี้รับมาแล้ว5เคสนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยอาจต้องประชาสัมพันธ์ต่อนะครับตอนนี้รถดังกล่าวที่เกิดเหตุนะครับเพราะด้วยตัวรถกับตัวทะเบียนมันไม่ตรงกันนะครับในส่วนวันนี้เราคงจับกลุ่มเรื่องยาเสพติดก่อนนะครับและส่วนเรื่องของการขโมยแบตเตอรี่หรือขโมยน้ำมันต่างๆเนี่ยเราจะให้พนักงานสวนแต่ละโรงพักเนี่ยมาแจ้งข้อหาเพิ่มเติมในข้อหารักทรัพย์ไปครับ
นอนในรถด้วยอ่ะ
นอนในรถไหม
ใช่
กินนอนในรถเลย
คือ
เพราะเข้าบ้านไม่ได้กลับบ้าน
ทำไมกลับบ้านไม่ได้
ตั้งแต่พอเลิกกับเมียแล้วแม่เขาก็ไม่ให้เข้าบ้าน แม่ผมครับ
แม่เราไม่ให้เข้าบ้าน
ทำไมเราก่อเรื่องอะไรไว้
แม่เป็นแบบนี้ตั้งแต่พอผมเลิกกับเมียเขาไม่ให้ผมเอาเมีย
ถ้าเรามานอนรถกี่ปีแล้วเนี่ยอยู่ในรถอย่างเงี้ย
ปี
ปีหนึ่งนอนกินนอนในรถเนี่ยนะ
แล้วก็ตระเวนไปเรื่อยนอนในปั๊มเหรอ
ใช่ครับ
หรือว่านอนข้างทาง
ในปั๊ม
อ๋อนอนในปั๊ม
แล้วถ้าในปั๊มเคยขโมยไหม
ในปั๊มที่ผมนอนไม่ครับ
ทำไมไม่ทำเพราะ ไม่ทำในปั๊มเพราะอะไร
ก็ไม่รู้
ส่วนมากเราขโมยรถที่จอดอยู่ยังไงอ่ะ จอดข้างทางหรือจอดยังไง
จอด ก็จอดที่จอดเขาจอดเรียงกันเนี่ยนะครับ
ก็พูดง่ายๆสบโอกาสเพราะส่วนใหญ่รถพวกนี้จะไม่ค่อยมีคนเฝ้านะครับกลัวจอดแล้วก็ไม่มีคนเฝ้าอันนี้สบโอกาสเข้าเทียบข้างได้ก็เอาเลยนะครับ แล้วมันไวพวกนี้มันถอดน็อตไม่กี่ตัวก็ยกขึ้นได้เลยจริงๆก็อยากจะฝากเตือนพวกรถที่แบบนี้นะครับเพราะทรัพย์สินพวกนี้มันง่ายในการอย่างที่เราได้ยินนะคนร้ายเนี่ย เอาง่ายพร้อมที่จะถอดอยู่แล้วนะครับถ้ามีการล็อกโซ่เอาไหมถ้ามีการคล้องโซ่เอาได้ไหม
ไม่ครับ
นะก็จะเป็นข้อหนึ่งที่ฝากเตือนนะครับ